สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาจะทำอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้ เช็คพลังงานของเขาก่อนนะ โอเค ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ เมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนู มีน เป็นคนที่ความสามารถโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะ ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ ค่อนข้างมีความทันสมัยนะคะ แล้วก็ ฉลาด กล้าคิดกล้าทำ มีความคิดแบบ เป็นหัวครีเอทีฟอะ แล้วก็ความอดทนสูง มีคนชื่นชอบชื่นชมเยอะนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ รอบด้าน หลายด้าน บุคลิกท่าทางแบบดี ดูดี แล้วก็เป็นคนใจดี มีความใจดี มีความอ่อนโยน อบอุ่น เข้าอกเข้าใจคนอื่นดี แล้วก็ค่อนข้างจะมีความแอคทีฟสูง อันนี้เป็นบุคลิกของเขา เป็นลักษณะนิสัยของเขานะคะ คุณล่ะ โอเค ลัคนาหรือราศีของคุณนะคะ มีน กรกฎ พฤษภ กัน คุณเนี่ย จะเป็นคนที่คุณก็เป็นคนใจดีเหมือนกัน แต่คุณเป็นคนที่มีอะไรเราไม่ค่อยพูด ค่อนข้างจะเก็บอาการ เก็บอารมณ์เก่งนะคะ เป็นคนที่ชอบคิด ไม่ จะเรียกว่าอะไรล่ะ คือไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันน่ะ คุณจะคิดไปก่อนล่วงหน้า คิดไปไกลนะคะ เน้นเรื่องอนาคต คิดเรื่องอนาคต แต่จะไม่ค่อยเน้นที่ปัจจุบันสักเท่าไหร่ ค่อนข้างเป็นคนที่ เรียกว่าบางครั้งความใจดีของคุณก็สร้างความอึดอัดใจให้กับตัวคุณเอง ให้กับตัวคุณเองได้ คือใจดีไม่ค่อยกล้าปฏิเสธคนนะคะ อะไรที่ไม่อยากทำอะไรที่ไม่ชอบก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก แล้วคุณก็มักจะอึดอัดใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะติดที่ไม่กล้าพูดออกไป ไม่กล้าสื่อสาร ไม่กล้าปฏิเสธ เขาจะทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณคะ เขาจะทำอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้นะ Eight of Wands Knight of Swords Queen of Wands Six of Cups The Lover Knight of Cups Page of Pentacles Ace of Cups โอ้ไพ่ชัดมาก ชัดและอ่านง่ายมาก <laughs> ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเร็วๆนี้ คือเขาจะจู่โจมคุณแบบ คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัว ถ้าใครเลิกลากันอยู่ หรือว่าแบบห่างหายไม่ได้คุย ไม่ได้แบบติดต่อกัน เขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆเนี่ย ติดต่อมาแบบไม่ใช่ติดต่อมาธรรมดานะ ไม่ได้แบบถามสารทุกข์สุขดิบ หรือแบบคุยทั่วไปอะไรอย่างนี้นะ แต่จะเป็นการติดต่อที่แสดงออกชัดเจนว่า ฉันคิดถึงเธอ ฉันอยากคุยกับเธอ ฉันอยากกลับมาหาเธอ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือกลับมาขอคืนดีแบบชัดเจนเลยแบบที่ไม่ต้องเดาอะค่ะ เป็นคำพูดที่แบบตรงไปตรงมา แสดงออกให้เห็นว่า คิดยังไง รู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นแบบ เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกดีๆอะ เช่น เขาก็จะบอกคุณว่า เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากคุยกับคุณอย่างนั้นอย่างนี้ เขาอยากขอโอกาส อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อย่างเงี้ย เป็นต้น คือชัดเจนเลย แล้วก็จะทำตัวน่ารัก ทำตัวดี ไม่ใช่แค่ทักมาแล้วก็หายไปนะ แต่ว่า ถ้าคุณ เปิดโอกาส เช่น คุณตอบเขาดี พูดคุยกับเขาดีๆ เขาจะทักมาอย่างต่อเนื่อง และเขาก็จะ take action แบบชัดเจนอะ ก็คือจะกลับมาแบบเต็มตัวเลยอะ กลับมาสานต่อ แล้วเขาก็จะทำตัวแบบ น่ารัก คือเหมือนตอนที่ รู้จักกันใหม่ๆ ที่จีบกันใหม่ๆ อะไรอย่างนี้เลย ก็คือจะเป็นอารมณ์นั้น เป็นแนวแบบว่า มีความแบบ คลั่งรัก มีความแบบ หลงไหลได้ปลื้ม ทำตัวน่ารัก ทำตัวดี พูดคุยก็คุยกันทุกวันเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหาย ไม่มีนิ่ง ไม่มีเย็นชา นะคะ ทุกอย่างมันจะแบบโอ๊ย perfect แบบ เป็นความรู้สึกแบบสดใหม่เลย อะไรอย่างเงี้ย ถ้ากรณีของคนที่ยังไม่ได้เลิกลากัน ยังอยู่ในความสัมพันธ์ ก็ เขาจะมีการเซอร์ไพรส์โดยการที่อาจจะมีของขวัญของฝากหรืออะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ ที่ทำให้คุณใจฟูที่ทำให้คุณแบบพอใจ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยพูดว่าอยากได้หรือแบบคุณอาจจะไม่ได้บอกเขาก็ได้ แต่ว่าเขาอาจจะไปแอบสืบมาว่าคุณชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ คือ มันออกแนวเป็นการแสดงความรักอะค่ะ เป็นการแสดงความรักความใส่ใจ ช่วงนี้ทำตัวดีทำตัวน่ารักจนคุณแบบ คาดไม่ถึงหรือคุณแบบ รู้สึกว่าประหลาดใจแบบทำไมอะทำไมอยู่ๆมาทำดีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามีอะไรแอบแฝงไหมถ้าดูจากไพ่ก็ไม่มีอะไรแอบแฝงนะ แต่มันเหมือนแบบอารมณ์อาจจะอารมณ์ดีเฉยๆ แค่อารมณ์ดีหรือแค่รู้สึกว่าแบบ ทำไมช่วงนี้แฟนเราสวยขึ้นทำไมหล่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากจะทำตัวน่ารักน่ารักอ้อนๆเอาใจแฟนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ทีนี้ถ้าใครกรณีของคนที่กำลังศึกษาดูใจกันหรือเป็นคนคุยกันอยู่นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าเขาอ่ะ จะขอคบคุณขอคบแบบจริงจัง โดยที่คุณก็คาดไม่ถึงว่าเอ้ยอยู่ๆอยู่ๆจะแบบพูดออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะ อาจจะมาพร้อมกับ ของขวัญเล็กๆน้อยๆ เอามามอบให้กับคุณ พร้อมกับการขอคบคำพูดดีๆการสารภาพรักสารภาพความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนที่แบบคุยกันอยู่แต่เขายังไม่เคยบอกว่าชอบหรือแสดงความรู้สึกชัดเจนเขาจะมาสารภาพรักนะจะมาสารภาพรักกับคุณนะคะ คือไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ไหนอะเรามองว่า มันเป็นอะไรที่ดีหมดเลยคือสิ่งที่เขาจะทำกับคุณต่อจากเนี้ยที่เขาจะเซอร์ไพรส์คุณจากเนี้ย เป็นเซอร์ไพรส์ที่ทำให้คุณแบบ ตื่นเต้นทำให้คุณใจฟูทำให้คุณแบบ มันเป็นความเซอร์ไพรส์ที่ไม่ได้แบบว่าเป็นความตกใจที่ไม่ได้เป็นเรื่อง ไม่ดีไม่ได้ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าแบบเอ้ยมันเกิดขึ้นแล้วรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นความตกใจแบบเฮ้ยจริงเหรอ เธอเป็นแบบนั้นอย่างนั้นจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยเธอรู้สึกกับฉันแบบนี้จริงๆเหรอ ทำไมเขาน่ารักจังทำไมเขาดีจังอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์นั้นน่ะ ถามว่าเร็วแค่ไหนเร็วมากนะคะเพราะจากไพ่ค่อนข้างเนี่ยรวดเร็วเพราะว่าเขาเองก็ดูจะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วอยู่เหมือนกัน นะถ้าดูจากไพ่ลักษณะนิสัยเขาเมื่อกี้ พลังงานของเขาเมื่อกี้ค่อนข้างจะเป็นแบบ คนใจร้อนหรือว่า คิดปุ๊บก็ทำปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วณตอนนี้พลังงานของเขาอ่ะก็ค่อนข้างที่จะมีความแบบ พร้อมมากๆที่จะพูดหรือจะสื่อสารหรือจะ take action อะไรต่างๆนะคะ ค่อนข้างมีความมั่นใจอะมั่นใจในตัวเอง คือไม่สนแหละว่าคุณจะปฏิเสธไหม <laughs> หรือคุณจะคิดยังไง รู้แค่ว่าฉันมั่นใจ ฉันอยากพูด ฉันก็จะพูด ฉันอยากบอกความรู้สึก ฉันอยากขอโอกาส ฉันก็จะทำอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบตรงๆเลยอะตรงไปตรงมา น่ารักนะคะ <laughs> อ่ะโอเค มีอะไรอีกไหม ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะเซอร์ไพรส์ มองดูว่าในหลายๆความสัมพันธ์ก็จะได้ happy มีความสุขนะคะ คนโสดก็จะได้แบบมีแฟนได้คบหา แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะ คือคุณจะตอบรับหรือไม่ตอบรับ อันนี้ก็เรื่องของคุณนะ กรณีที่แบบว่าคนโสดเขาสารภาพรักขอคบอะไรอย่างเงี้ย คุณจะคบหรือไม่คบ คุณก็มีสิทธิ์ตัดสินใจนะ จะได้มีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ คุณเลือกเองได้นะคะ หรือคนที่แบบเป็นแฟนเก่า คนคุยเก่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะให้โอกาสเขาไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะ มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแบบกลับไปคบหาอะไรอย่างนี้นะ ไพ่ไม่ได้บอกไม่ได้บังคับคุณนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ